สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สูตร3ตัวบน ออกที่352ก็ถูกนะครับ ออกที่392ก็ถูก ออกที่246ก็ถูก งวดที่ผ่านมานะครับ324ก็ถูกในสูตรนี้เลยนะครับ มาแล้วนะครับงวด1สิงหาคม68น่าจะถูกนะครับ ก็ก่อนชมนะครับสูตร3ตัวบนโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ คุณครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาต่อการชมนะครับคุณครับก็แบบนี้เลยนะครับตัวเลขที่เรานำมานะครับก็ยังคงตาม5อยู่นะครับคุณครับ5นะครับบางครั้งนะครับเราก็ต้องหาตัวประกบให้มัน แจ่มแจ้งนะครับสำหรับในตัวนี้นะครับที่มันถูกแบบนี้นะครับงวดนี้เราจะใช้ตัวไหนนะครับมาดึงออกแบบนี้นะครับนี่เราจะเริ่มดึงกันตั้งแต่งวดนี้เลยนะครับที่ออกอะไรครับ390นี่นะครับ เราใช้ตัวไหนนะครับก็เลขท้ายนะครับเอามาดึงง่ายๆเลยนะครับใช้เลขท้ายเรานะครับ2ตัวงวดนั้นนะครับที่เราจะทำให้ออก309นี่นะครับเราใช้เนี่ยเลขท้ายงวดนั้นมันออกที่06นะครับข้างบนมันออกไปที่388นะครับ เราเดินมาเลยนะครับ6นะครับได้6 6ไม่มานะครับ6ไม่มามาตัวนี้นะครับดูนะครับ7 8 9นะครับนี่มันมานะครับระหว่าง6กับ9เราเอาแค่ตัวนี้นะครับเป็นตัวเดิน นี่นะครับ9นะครับ7 8 9นะครับเลขแค่4ตัวนะครับเราใช้ตัวหัวตัวท้ายนะครับ6ไม่มามันออกที่9มันออกไปที่309 309นะครับคุณครับตัวนี้เดี๋ยวเราเอาปากกาแดงมาวงไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะตัวนี้นะครับเรายังไม่ถูก3ตัวนะครับมันเข้าแค่2ตัวแต่เราต้องไปหาอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งมันถูกแน่นะครับ3ตัวแต่เราเอาสูตรนี้มาประกบตอนนี้มันถูก3ตัวหมดเลยนะครับ จากนี่มาเลยนะครับที่เรา กล้าเขียนโลโก้นะครับแล้วงวดถัดมามันออกตัวนี้จริงหรือไม่นะครับตัวนี้เราไม่เขียนนะครับเพราะมันถูกแค่2ตัวนะครับมันได้แค่09หรือ90นะครับ นี่ในใบเล็กของเรานะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเราจะใช้ตัวเนี้ยมาเข้าเสียบนะครับมันก็จะถูก3ตัวแบบนี้เลยนะครับลองดูนะครับ เราได้อะไรครับเดี๋ยวปากกาเขียวนะครับปากกาแดงมันก็จะเอาไว้วงนะครับ เนี่ยคุณครับเราได้5เนี่ยนะครับ5 5แล้วก็6 7 8เนี่ยนะครับมันมาตัวนึงใช่ไหมครับทีนี้มันออก5เราก็เอา5ขึ้นมาเสียบทั้งที่5มันอยู่ตรงนี้นะครับคุณครับเนี่ยเรา5มาเสียบตัวไหนก็ถูกนะครับเอามาเสียบตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเสียบตัวนี้เราเสียบอย่างนี้เลยนะครับระหว่าง5กับ8นะครับก็ถูกไปในตัวนี้ นะครับอย่างเงี้ยมันถูก3ตัวนะครับ ตามสูตรของเรานะครับ นี่มันถูกนะครับสลาก N3 เขาไม่ว่าจะเป็นถูกหลักร้อยหรือไม่หลักร้อยอะไรแล้วแต่นะครับเราก็ สามารถได้สตังค์นะครับที่เขาจะโอนเข้าบัญชีเป๋าตังค์ให้เราเลยนะครับมันออกไปที่352นะครับท่านก็ไปบิดเอานะครับเพราะในใบเล็กของเรามันแบบนั้นนะครับคุณครับ352นะครับ นะครับอย่างเงี้ย8ไม่มานะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ <coughs> นี่เราไม่รู้นะครับว่าอะไรออกตัวไหนเพราะเรา3ดึงอย่างเงี้ยนะครับมันดึงถูกทุกงวดเราก็เลยยังไม่หนีนะครับก็ยังต้องใช้ตัวนี้ดึงอยู่นะครับคุณครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดูนะครับเราได้อะไรครับตัวนี้ เราได้2 3 4งวดนี้2กับ5ไม่มาด้วยกันแล้วนะครับเนี่ยมันมาไปแล้วนะครับ มันก็ออกที่2นะครับออกที่2เราเอา2นะครับกับ5ขึ้นมาเสียบ เราเสียบตัวนี้นะครับเนี่ยบางครั้งถูกตรงนะครับเนี่ยมันถูกตรงเลย ออกนี้นะครับ3 9 2มันสูตรแบบนี้มันดูแล้วมันง่ายมันชัดเจนดีนะครับคุณครับก็เลยจำเป็นนะครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็ถูกจริงไหมครับเนี่ยนะครับ2งวดผ่านไปแล้วนะครับก็มาดูอีกนะครับที่มันถูกแบบนี้จริงหรือไม่นะครับเราใช้ตัวนี้ดึงนะครับเอาเลขท้ายนั่นแหละครับมาดึงเลยนะครับ นะครับบางครั้งนี่สูตรดูแบบนี้นะครับมันง่าย ทีนี้เราจะใช้ตัวไหนดึงครับเนี่ย6 7 8 9เนี่ยคุณครับเนี่ยระหว่าง6กับ9เท่านั้นนะครับที่เราจะเอาไปขึ้นไปนะครับระหว่างหัวท้ายเราเอา6มานะครับเอา6มาเสียบตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเสียบตัวนี้นะครับเนี่ยมันก็ถูกแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยเราอาจจะใส่ปูพรมหรืออาจจะท่านจะมีเลขอยู่ในใจของท่านนั้นก็แล้วแต่นะครับคุณครับมันเป็นโชคของเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ออกอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับก็ นะครับทุกสูตรนะครับคุณครับได้ใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ เพราะว่ากับผมนั้นไม่ทราบเลยนะครับ ว่าเลขมันจะออกยังไงแล้วก็ทำไปตามสูตรจริงๆถ้าหากว่ายิ่งไม่บรรยายนะครับท่านก็อาจจะไม่ได้ทราบเลยนะครับว่าจากตัวไหนมายังไงยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่นะครับบางครั้งอาจารย์พูดไปอาจจะไปกระทบกระเทือนท่านนะครับก็ขอโทษนะครับเพราะว่าเราต้องพูดเราต้องประชาสัมพันธ์บ้างนะครับ ถ้าหากว่าไม่อย่างนั้นก็ปิดเสียงเอานะครับคุณครับปิดเสียงถ้าอยากจะได้สูตรได้อะไรอาจารย์ไม่นั่นแหละนะครับคุณครับอะไรครับ4 2นะครับ 4 6นะครับเนี่ย2 4 6ครับแล้วก็ถูก3ตัวนะครับแล้วก็ถูก3ตัวเหมือนเดิมนะครับถูก3ตัวแล้วก็มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ว่ามันถูกจริงหรือไม่นะครับ ตามโลโก้ของเราแบบนี้เลยนะครับเราก็ใช้เลขง่ายๆแค่นี้นะครับเนี่ย2 4 6 มันอาจไม่ได้เข้าตรงแบบนี้นะครับ แต่มันเนี่ยได้2 4อะไรแล้วก็กลับนะครับ ตามใบเล็กของเราทั้งที่มันอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับเนี่ยตัวเนี้ย2 4 3เนี่ยนะครับเนี่ยออก2 4 6แล้วก็2 4 3ใช่ไหมครับ3อยู่ตัวนี้ แต่เราก็ยังอาจจะหาไม่เจอนะครับ เราก็มาดูตัวนี้ของเราเราได้อะไรนะครับ0 1 2 3เนี่ยถ้าเราไม่เอาขึ้นมาเสียบแล้วก็ตัดได้เลยนะครับรู้สึกว่า3มันอยู่ในตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็รู้แล้วแต่บางทีเราดึงออกมาแล้วเอา3ไปเสียบมัน3 4แล้วก็ยังจะหาพวกนี้ไม่เจอแต่ที่ไหนได้เราเอา3มาเสียบอย่างเงี้ยนะครับคุณครับเนี่ยขออภัยนะครับเขียนเป็นเลข4ไปเลยนะ3เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเอา3มาเสียบตัวบนนี่เลยนะครับเนี่ย มันก็เป็น3 4 2 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรากลับตัวหน้าตัวหลังเอานะครับเพราะว่าในใบเล็กของเราเนี่ยมันจะกลับนะครับมันจะกลับนะครับมันกลับเนี่ยกลับเป็น3มาไว้หลักร้อยก็เป็น3 2 4 3 4 2นะครับถ้าเรากลับตัวนี้มันก็เป็น2 4แล้วก็ถูกตรงนะครับตามที่เราได้เขียนไว้เลยนะครับก็3มันอยู่เนี่ยนะครับก็แบบนี้เลยนะครับเอาวงเพิ่มไปก็ได้นะครับเนี่ยวงเพิ่มไปนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับ3 2 9มันก็อยู่ด้วยกันนี่นะครับ ตัวนี้35นะครับ2 3 5ก็อยู่ด้วยกันตัวนี้มันไม่มียังไงครับเนี่ยไม่มี2นะครับก็เลยเอามาให้คุณได้ชมแบบนี้นะครับเผื่อบางท่านถ้าตัวนี้มันไม่ได้มานี่มันมาอีกตัวหนึ่งนะครับท่านก็รู้ว่าเลขมันขาดไปอีกกี่ตัวนะครับที่มันจะตัวนี้มัน7ตัวนะครับทุกงวดไปนะครับเพราะเลขเนี่ยมัน7ตัวก็เหลืออยู่3ตัวนะครับเอามาเสียบถ้าหากว่ามันไม่ออกตัวที่เราดึงเนี่ยนะครับก็เอาตัวอื่นมาเสียบได้เลยนะครับเอาตัวอื่นมาเสียบเอานะครับเพราะเลขมันเหลือน้อยนะครับ เลขที่เหลืองวดนี้มันเหลืออะไรครับเราก็ตั้งไปเลยนะครับเนี่ยมัน ตั้งแต่0 1นะเหลือที่0นะครับ0แล้วก็อะไรครับ2 2นะครับแล้ว3 4 5 6ในนี้7 028นะครับมันเหลือที่028นะครับเอามาเสียบ ถูกเลยนะครับถูกเลยถ้าหากว่าตัวเราใช้เนี่ยมันไม่ออกนะครับ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้มันไม่ออกนะครับเราได้อะไรครับดูนะครับ เราได้8 9 0 1เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับคุณครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย8901เลยนะครับถ้าหากว่ามันยังค้างตัวบน8นะครับเราก็เฮเลยนะครับเนี่ยเพราะมันไม่ตรงกันดีด้วยนะครับเนี่ยมันไม่ตรงเลยเห็นไหมครับเนี่ยถ้า1มันตรงตัวนี้นะครับ15อย่างเงี้ยนะครับถ้าออก51มันก็ต้องไปพึ่งตัวอื่นนะครับ เพราะ51มันออกแล้วนะครับถ้าเขาออก2ตัวก็151ไปเลยอย่างนั้นนะครับแต่ทีเนี้ยเราจะเอา8เนี่ยมาปูพรมไว้เลยนะครับคุณครับเนี่ยตัวเนี้ย2ตัวมันถูกแล้วแน่นอนนะครับทีนี้เราก็เอามาตั้งโอ้ตัวนี้ยังไม่ได้เขียนนะครับเลขมันออกไปที่ อะไรครับ 3 2 4 3 2 4นะครับ ตัวนี้เราก็มาตั้งเลยนะครับตั้งตัวนี้เอาไว้เลยนะครับ เราตั้งอาจารย์จะตั้งชุดเดียวนะครับ1ถ้า1มันเป็น15ตัวเดียวนะครับก็คงจะตัวนี้นะครับเพราะ1กับ6งวดนี้มันชนกันนะครับตัวนั้นเรา6 6นะครับถ้ามันออกล็อตนี้นะครับเราก็คงจะนะครับ53ใช่ไหมครับเนี่ย53แล้วก็15 75หรือ57นะครับเพราะตัวนี้เราเป็นตัวที่เรารักมากนะครับงวดนี้นะครับ แล้วก็45นี่ก็อย่าลดละนะครับ45นี่นะครับถ้า45นี่มันจะไปเข้ากับ0หรือ8ได้ทันทีเลยนะครับคุณครับหรือ2นะครับแล้วก็5 6แล้วก็95นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทีนี้เราก็เอา8ตัวบนนี่นะครับเพราะมันกำลังอยู่ในร่อง8ถ้าจะเอา1มาเสียบก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นการถ้าอาจารย์เสียบให้เดี๋ยวมันก็จะเป็นเลข เยอะจัดไปนะครับคุณครับ เพราะมัน2ตัวนะครับเนี่ย2ตัวล่างกับบนแค่นั้นเองนะครับเนี่ยมันเคยออกอย่างเงี้ยนะครับ งวดนี้มันอย่างนี้นะครับมันค้างอยู่นะครับ ขออภัยนะครับนี่ตัวนี้เราทำผิดแล้วนะครับนี่ศูนย์ไม่ใช่นะครับศูนย์ไม่ออกขอแก้ไขนะครับนี่ออกตัวนี้เห็นไหมครับนี่เนี่ยเพอเจอไปเลยนะงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์รักศูนย์มากไงครับเลยไปจับ034นะครับที่มันพลาดไป <laughs> นะครับเนี่ยขนาดเขียนมาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ยังเพ้อเจ้อไปเลยนะครับว่า0 0 0เพราะมันหมาศูนย์ตัวนี้นะครับมันทำให้เราโอ้โหนะครับวันนี้ถ้าเขาเกิดย้อนเอาศูนย์มาเล่นแล้วก็โอ้โหเราก็ตายเลยนะครับชักเลยนะครับเนี่ยถ้าศูนย์มันจะเข้าได้ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับเนี่ย405อะไรอย่างเงี้ยครับ504เพราะมันจะมาเบิ้ลตัวเขาเองนะครับเพราะเลขมันทำท่าแต่ชั่วโมงนี้เราใช้8นะครับคือ8ก่อนนะครับ8เลยนะครับ8 8เลยนะครับเนี่ย8หมดเลยนะครับอันนี้จริงๆเราควรจะกลับตัวนี้นะครับ กลับตัวเนี้ย เพราะมันเลขมันชอบกลับใช่ไหมครับเนี่ยชอบกลับนะครับเราก็อาจจะลองกลับดูครับเกิดมันตรงๆนะครับเราลองกลับดูนะครับเราดึงออกมาแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องใช้อะไรครับ3 5นะครับแล้วก็5 1นะครับแล้วก็5 7อย่างนี้นะครับคุณครับ5 7เขียนเลข7นี่ไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> แล้วก็5 4แล้วก็6 5นี่เรากลับไว้นะครับกลับไว้ก็คืออะไรครับ5 9นะครับแล้ว8มาเสียบนะครับเพราะว่าเราขึ้นไปเนี่ยมันเสียบไม่รู้ว่าอยู่ในหน่วย10นะครับไม่รู้ว่าจะอยู่หลักร้อยได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณครับเราก็จับไว้อย่างนี้ก่อน นะครับแล้วท่านก็คงจะไปบิดเอานะครับไปพิจารณาเอานะครับคุณครับไปพิจารณาเอาเลยนะครับ นะครับชั่วโมงนี้นะครับมันอยู่ที่1กับ5นะครับ1มันอยู่ตัวนี้นะครับ1นี่นะครับ1นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับชั่วโมงนี้มัน8ถ้า8มันยังค้างอยู่นะครับ8เพราะไอ้ตัวนั้นนะครับเราได้อะไรครับ 8กับอะไรครับ8กับ8กับ0หรือ8กับอะไรเนี่ยนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะคัดมาให้ดูนะครับมันจะได้เน้นๆกันเลยนะครับ นะครับอาจารย์ก็เลยชอบไปเลยนะครับชอบตัวนี้แต่อย่าไปตัดตัวไหนออกนะครับคุณครับพิจารณาหรือท่านจะเก่งในเรื่องตัดตัวเลขนะครับหนึ่งคุณครับเนี่ยตัวนี้ก็คือแทน6นะครับแล้ว8กับ6นะครับตัวนั้นมันเบิ้ล6 6นะครับเราก็กลัวมันอยู่แต่ตัวนี้สูตรตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันไม่มี6แล้วแต่6เขาไม่อยู่ตัวในตัวที่เราดึงออกมานะครับ มันจะเป็น8 5 6 8 5 6นะครับก็คือตัวนี้ แต่ชั่วโมงนี้นะครับเราลัก7เพราะคู่ที่เราได้ทำได้ งวดที่แล้วมันอะไรครับ4 2งวดก่อนมัน6 2แล้วงวดนี้มัน5 7ใช่ไหมครับมัน5 7ตัวนี้เลยนะครับมันจะเป็นเลข แบบอย่างนี้หรือเปล่านะครับคุณครับ ก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับคุณครับก็ลองเอาไปตัดเอานะครับคุณครับเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับเลขที่เหลือนะครับมันก็คืออะไรครับ2ใช่ไหมครับ2 2นะครับตัวนี้2แล้วก็0นะครับเนี่ยเหลือ0แล้วก็8 8ใช่ครับ8อยู่ตัวนี้พอดีเลยนะครับเนี่ย028เนี่ยนะครับเลขมันจะเหลือแค่3ตัวทุกงวดเลยนะครับคุณครับโอ้ถ้ามันเอาตัวนี้ขึ้นไปจริงๆนะครับเพราะมันชน8เราตัวนี้นะครับก็เป็นอันว่าเราจะได้มีโชคเลยนะครับคุณครับเนี่ย028เหลือนะครับนี่ก็คือนับเลยครับเนี่ย1ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5นะครับแล้ว6และ7เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยก็เหลือ3ตัวตัวนี้นะครับเนี่ย028นะครับเลขที่เหลือนะครับ นะครับ028หรือจะเอา0เข้ามาหรือจะเอา2เข้ามาอีกแค่นั้นนะครับแต่ชั่วโมงนี้มันติด8ตัวนี้ของเราอะนะครับ นะครับมันติด8เมื่อที่แล้วมันก็อยู่3ตัวนี้นะครับอาจารย์ไปแม่ไปเอา0เลยนะครับไม่ใช่นะครับเพราะเลขมันออกที่อะไรครับเนี่ย3 2 4 อย่างนี้นะครับคุณครับ ก็เป็นเลขที่เรายังตามเลขวิ่ง5อยู่นะครับคุณครับเนี่ย นะครับ ถ้า0เข้ามากับ5งวดนี้ก็แปลกแล้วนะครับคุณครับเพราะตัวนั้นมันได้1กับ0นะครับถ้า1กับ0มามันอยู่ข้างล่างนี่มันไม่ได้อยู่ตัวบนเนี่ยนะครับแต่เขายังไม่เคยอย่างนี้เขาก็อยู่ตัวบนกับตัวล่างเห็นไหมครับเนี่ยตัวบนกับตัวล่างตัวบนกับตัวล่างอย่างเงี้ยตัวบนกับตัวล่าง อย่างเงี้ยนะครับคุณครับนี่6ไม่มานี่เห็นไหมครับเนี่ยมันออก9แล้วหา3ตัวนี้เราหา3ไม่เจอนะครับ3ในสูตรนี้ไม่มีแล้วก็ต้องไปพึ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับมันมีทุกสูตรนะครับที่จะเข้า3ตัวได้เว้นแต่เราจะจับตัวไหนพลาดแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเข้าตามที่โลโก้เราเขียนไว้เลยเนี่ยนะครับเนี่ย1 2 3 4งวดนี้งวดที่5นะครับคุณครับมันแบบนี้นะครับเขาจะมาให้เรา <laughs> นะครับมีโชคกันหรือไม่นั้นนะครับเหตุการณ์ข้างหน้าก็ขอภาวนานะครับ ทวยเทพพยดาทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะพระสยามเทวาธิราชนะครับที่ปกป้องคุ้มครองประเทศบ้านเมืองของเราให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับท่านลองคิดดูสิครับว่าความศักดิ์สิทธิ์ของ ทวยเทพพยดาที่ปกปักรักษาประเทศของเราเนี่ยนะครับคุณครับแม้แต่ <laughs> นะครับโดนอะไรก็นะครับลูกปืนก็ไม่แตกแล้วนะครับระเบิดก็ไม่แตกนะครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราเนี่ยนะครับจริงๆนะครับสามารถชนะมารได้ นะครับคุณครับก็ยังไงนะครับเราก็ ยึดมั่นนะครับในความถูกต้องในความดีงามเพราะประเทศของเรานั้นนะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับเมื่อพูดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วนะครับมันก็ตื้นตันใจนะครับนึกถึง รัชเกล้าของเรานะครับรัชกาลที่9ของเรานี่นะครับมัน จับจิตจับใจอยู่ตลอดเวลานะครับพูดเมื่อไหร่น้ำตาก็ซึมนึกถึงพระองค์นะครับ ท่านก็ได้ฝากนะครับพระรัชกาลที่10ของเรานะครับมาปกป้องบ้านเมืองของเรานะครับให้ร่มเย็นนะครับต่อเนื่องต่อยอดทุกวันนี้นะครับเราก็มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ คุณครับยังไงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเลขทุกเลขชุดทุกชุดนะครับ ที่ออกไปนั้นนะครับล้วนแต่นะครับมีที่มาจริงๆผมไม่อาจเลยนะครับที่จะไปเอาสูตรแบบที่ชนิดที่ว่าต่อเติมให้เลขถูกแล้วนะครับมาแบบชนิดที่ว่าไม่ได้นะครับคุณครับนั่นมันคือเป็นการ อะไรนะครับมดเท็จแล้วก็สร้างกรรมไปใน เขาเรียกว่าสร้างกรรมคือคนเราเนี่ยทำอะไรไว้นะครับคุณครับมันต้องรับแน่ๆผลบุญผลกรรมนะมีแน่นอนนะครับเพราะผมยึดมั่นของผมอย่างนี้ใครจะเชื่อหรือใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ผมนี่ยึดจริงๆนะครับยึดตรงนี้เพราะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับเคยสูญเสียจากการไฟดูดนะครับตัวผมเองก็ได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ยังมาพูดได้อย่างนี้อะไรอย่างนี้บางท่านก็บอกขี้โม้อะไรต่างๆก็ไม่เป็นไรหรอกครับคุณครับเอาความจริงนะครับอย่างสูตรหวยก็เห็นอย่างนี้นะครับงวดนี้มันจะมีหรือไม่นะครับที่เราวงตัวแดงๆไว้นะครับเนี่ย857อย่างเงี้ยก็ขอให้เขาออกหน่อยเถอะเจ้าพระคุณเอ้ยทุกๆท่านที่เข้ามาในช่องจะได้มีโชคกันบ้างนะครับสวัสดีครับ